สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กูรูก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นบุกนะคะ อันนี้มันเพิ่งกำลังจะเกิดใหม่เนาะ อันนี้คือบุกป่านะคะ กูรูขุดมาจากป่าแล้วเอามาปลูกที่บ้านนะคะ เขาบอกว่าแกงอร่อย แต่กูรูก็เคยแกงแล้ว แต่ที่เอาไปแกงนั้น ไม่ได้เอาบุกตรงนี้ไปแกงนะคะ เอามาจากป่าค่ะมาแกงดู แต่กูรูกินไม่ได้ค่ะ กินแล้วปากบวมหมดเลย มันคันมากๆ ก่อนเขาจะเอาไปแกงเขาต้องนึ่งซะก่อนนะคะ เขาจะปอกเปลือกของมันแล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งให้น้ำที่มันคันๆน่ะออก น้ำยางคันๆมันออกแล้วเราก็เอาไปแกงเนาะ แกงกะทิใส่หมูใส่ไก่ใส่กุ้ง ใส่อะไรก็แล้วแต่ที่คนเขาชอบเนาะ เขาบอกว่าอร่อยกัน แต่บางคนก็กินไม่ได้เนาะ อย่างเราเนี่ยเป็นคนที่เก็บความลับอะไรไม่อยู่ กินของที่มันคันๆไม่ได้เลย แกงบอนก็กินไม่ได้ เขาบอกว่าเราเป็นคนเก็บความลับไม่อยู่ เขาว่าอย่างนั้นนะ คนที่กินของที่มันคันไม่ได้ เป็นบุกเป็นบอนเป็นเผือกอะไรเงี้ย กินไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันจะใหญ่แล้วก็สูงมากนะคะ สูงเกือบจะท่วมหัวเลยล่ะ อันนี้กูรูอยู่ใต้ต้นมันเนาะ ต้นบุกป่าเนี่ย มันจะเป็นหนามนะคะ แต่หนามมันเนี่ยไม่ตำมือนะคะ ไม่ตำมือ หนามอ่อนๆนะคะเนี่ย อันนี้มันแก่แล้วมันแตกเนาะ ถ้ามันต้นอ่อนแบบนี้เนี่ย เขาก็จะเอาไปแกง นี่ที่เราเอามาปลูกไว้ในบ้านนี้ก็เพราะว่า เราจะได้ขายมันไงคะ วันข้างหน้าเราจะมีบุกป่าขายเนาะ แถวนี้เขากินบุกป่ากันนะคะ เขานิยมกินกันค่ะ เขาบอกว่ามันอร่อยดี แต่ปีนี้เราไม่ได้ขายมันเนาะ ปล่อยให้มันเป็นต้นอยู่นี้ก่อนนะคะ ต้นมันจะสูงสูงนะคะ และอันนี้อีกกอหนึ่งนะคะเนี่ย เพราะขุดมาจากป่ามันมีสองหัวเนาะ สองหัวเราก็เลยมาทำเป็นสองหลุม มันก็ได้สองกอเลย นี่ค่ะ มันจะสูงมากๆเลย บุกป่ามันไม่เหมือนบุกบ้านเนาะ บุกบ้านจะไม่มีหนาม แต่มันจะลายเหมือนกัน ใบเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่หนามเขาไม่มีค่ะ บุกบ้านอะ อันนี้คือบุกป่า มันก็มีหนามเยอะ ดูใบมันนะคะ โอ้โห มันสูงนะคะ นี่ค่ะ นี่ใบมัน แดดส่องเนาะ แดดร้อนมาก มันก็คงสะท้อนแสงนะ นี่ค่ะ ใบบุกป่า มันจะใหญ่ ใหญ่กว้างด้วยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ต้นสูงมากเลย ปีหน้านี่กูรูได้ขายแล้วนะคะเนี่ย ปีนี้เราจะไม่ขายมัน นี่ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวกูรูจะให้ดูบุกบ้านด้วยนะคะ บุกบ้านก็เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่คันเนาะ มันคันน้อยๆว่างั้นเถอะ กูรูกินได้ค่ะ บุกบ้านนี่นะ เอาแกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยนะบุกบ้านอะไม่เหมือนบุกป่านะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูบุกบ้านก่อนนะคะ ต้นบุกบ้านของเรานี่ค่ะ ต้นนี้ กอนี้พุ่มนี้ มันจะมีหัวแล้วนะคะ มันลงหัวแล้ว ดูสิคะมันเหลืองๆอย่างนี้คือมันจะยุบแล้วนะคะ อันนี้หัวมันกินได้นะคะ บุกบ้านเนี่ยกินหัวได้ เอาแกงก็ได้ ต้นมันก็แกงได้ เอาใส่แกงหน่อไม้ก็อร่อยนะคะ ต้นมันเนี่ย มันจะออกหวานๆแล้วก็มันจะมีลายเหมือนกัน แต่ว่าต้นมันจะเนียนนะ ไม่มีหนามเหมือนบุกป่าเนาะ โอ้โห มีหอยมากินใบบุกด้วยเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีหอยมากินใบบุกด้วยนะคะ นี่ค่ะ อีกหน่อยเราก็ได้ขุดหัวมันมาทำขนมหรือว่าเอามานึ่งกินก็ได้มาทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ กินได้ทั้งหัวทั้งใบนะคะ แต่บุกบ้านนี้แต่บุกป่าค่ะ นี่กินไม่ได้ค่ะ หัวมันนะกินไม่ได้นะคะ มันจะมีดอกด้วยนะคะ ดอกสวยๆดอกบุกป่านี่มันจะสวยมาก แล้วก็เหม็นนะคะ แล้วมันก็จะมีตัวอะไรอะแมงกุจีอยู่เต็มเลยนะคะ ดอกมันจะเหม็นมาก ก่อนที่มันจะมีต้นมันจะออกดอกซะก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกมันจะเป็นสีม่วงเนาะของบุกป่านี่นะ แต่บุกบ้านไม่มีดอกนะคะ ต้นมันก็จะยุบไปเลย ยุบแล้วก็เราก็จะขุด เอาหัวมาทำอะไรกินก็ได้ มานึ่งมาเชื่อมมาทำอะไรได้ทุกอย่างมาแกงก็ได้ อันนี้คือบุกบ้านนะคะ นี่บุกบ้านของเรามีหลายกอหลายพุ่ม ต้นมันจะเนียนไม่มีผิวขรุขระไม่มีเป็นหนามนะคะ มันจะไม่เป็นหนามนะคะ มันจะไม่มีหนามนะนี่ค่ะ ตรงนู้นก็ใช่นะคะนั่นน่ะสูงสูงน่ะ บุกบ้าน อีกกอหนึ่งค่ะ แต่ก็มีหลายที่เหมือนกัน อันนี้ก็ใช่นะคะ บุกบ้านค่ะ อีกไม่นานเราก็ได้ขุดมันแล้วนะคะนะได้ขุดมันไปขายก็ได้ ไปทำขนมไปทำอะไรได้ทั้งนั้นเลย นะคะ มีทั้งบุกป่าบุกบ้านเลย บุกบ้านบางคน คนแถวนี้เขาเรียกว่าบุกรอหรือบุกรอ ไม่รู้รออะไรนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าบุกรอบุกบ้านนะคะ แต่กูรูเรียกบุกบ้านเฉยๆ นี่นะคะ บุกป่าต้นใหญ่ต้นสูง มันมืดเนาะ ต้นมันจะใหญ่ใบมันจะใหญ่สูงมากนี่ค่ะ ใบจะใหญ่จะสูง บุกป่า แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข บุญรักษาค่ะ ทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ